เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง คุณไม่มีทางรู้ได้เลยว่า นี่เป็นเรื่องจริง หรืออาจจะเป็นแค่เรื่องเล่า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เล่าเรื่องหลอนคืนนี้ ผมจะเล่าเรื่องของผู้ชายคนหนึ่ง เก่งกล้าวิชาอาคม จนคนทั้งอำเภอให้ความนับถือ แต่เขากลับไม่เคยถือศีล ไม่เคยสำรวม และไม่เคยคิดว่าของทุกอย่างบนโลกนี้ มีราคาที่ต้องจ่าย เรื่องนี้มีชื่อว่า ของย้อนกินหมอชัย หมอชัย อายุสัก 40 ปลายๆ รูปร่างผอมสูง หน้าคม ตาแดงเหมือนคนนอนไม่พอ บ้านของเขาเป็นสำนักเล็กปลายหมู่บ้าน ข้างบ้านมีต้นไทรใหญ่ 7 คนโอบ ตากผ้ายันต์เต็มกิ่ง ไฟหลอดเหลืองหน้าบ้านไม่เคยดับ แสงนั้นทำให้ยุงบินวน กลางคืนเหมือนละอองฝุ่นสีดำ เนินดินข้างรั้วถูกถมขึ้นสูงเท่าหลังเต่า ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่าที่นั่นเคยฝังของบางอย่าง ของที่คนไม่ควรไปยุ่ง คนในตลาดรู้จักหมอชัยจากสองเรื่อง 1. ของเสน่ห์แรงจนคนวิ่งกลับมารัก 2. พิธีสะเดาะเคราะห์ที่ใครทำแล้วค้าขายดีอย่างไม่น่าเชื่อ ชายหนุ่มสาวแวะเวียนไม่ขาด ปากต่อปากคือโฆษณาที่ดีที่สุด เงินวางกองบนถาดทองเหลือง เสียงเหรียญกระทบกันเหมือนฝนหิน คืนหนึ่ง ฝนพรำ กลิ่นดินเปียกขึ้นแรงกว่าปกติ หญิงสาวชื่อแพร พนักงานร้านกาแฟมาหาหมอชัย เธออยากได้ใจของคนเก่าคืน แพรตาสวยแต่เศร้า ทาแป้งบางๆ เหมือนพยายามซ่อนรอยร้องไห้ หมอชัยมองเธอด้วยสายตาคุ้นเคย เขารู้ดีว่าคนแบบนี้พร้อมจ่ายทุกอย่างเพื่อความรัก ของแบบนี้ไม่ใช่ใครก็ทำได้ หมอชัยพูดเสียงทุ้ม ถ้าอยากให้แรงต้องศรัทธา ต้องทำตามทุกอย่าง ไม่ขาดตกบกพร่อง แพรพยักหน้า รับคำง่ายเกินไป เขาให้เธอจุดเทียนสีดำหน้าหิ้งครู ไหว้ด้วยดอกกุหลาบแดงสามดอก เสียงสวดของหมอชัยไม่ใช่คำสวดที่เคยได้ยินที่วัด มันแหบพร่า ลื่นไหลเหมือนงูเลื้อยบนใบไม้ กลิ่นน้ำมันหอมโชย แต่กลิ่นหอมแฝงคาวโลหิตบางๆ คืนนั้นมีลมแรง ผ้าม่านห้องครูสะบัด ขี้เถ้าธูปกระเด็นเป็นฝุ่นสีเทา พิธีดำเนินไปจนเทียนใกล้หมอด แพรตัวสั่น เหมือนจะหนาวทั้งที่เหงื่อท่วม แสงสุดท้ายของเทียน ดับลงพร้อมเสียงหัวเราะแผ่วๆ ลอยมาจากมุมมืดด้านหลังหิ้งครู แพรหันพรึบ แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น หลังพิธี แพรกลับบ้าน พร้อมกับเครื่องที่หมอชัยห่อใบตองมัดเชือกฝอยให้ เธอทำตามคำสั่ง วางไว้ใต้หมอนในคืนวันขึ้น15 ค่ำ
เพียงไม่กี่วัน แฟนเก่าทักกลับมาราวกับโดนสะกดจิต แพรยิ้มทั้งน้ำตา เธอไม่รู้เลยว่า ในเงามืดซึ่งเดินตามเธอทุกคืนกำลังยิ้มอยู่เหมือนกัน ข่าวแพร่เร็ว คนอื่นก็หลั่งไหลมา นิด แม่ค้าลอตเตอรี่ ฝ้ายพนักงานโรงแรม และอีกหลายคน ใครมาก็ได้สิ่งที่ต้องการอย่างรวดเร็ว จนตลาดเริ่มซุบซิบว่า ของหมอชัยแรงจริง แต่ในซอกซอยหลังตลาด เริ่มมีข่าวแปลก ชายคนหนึ่งกระโดดน้ำตายทั้งที่ไม่เคยมีปัญหา หญิงอีกคนซูบผอมในเวลาไม่กี่สัปดาห์ พูดจาเหมือนคุยกับใครตลอดเวลา คืนคืนหนึ่งได้ยินเธอหัวเราะ พอรุ่งสางเธอร้องไห้ เหมือนขอโทษใครสักคนที่มองไม่เห็น อ้น ลูกศิษย์หนุ่มของหมอชัย สังเกตอาการครูเงียบลงหลังพิธีแต่ละครั้ง ครูแห้งกร้านขึ้น ดื่มน้ำทั้งเหยือกก็ยังบอกว่าคอแห้ง ตาพร่าเหมือนคนโดนไฟนีออนจี้ทั้งคืน อ้นเคยถาม ครู พักบ้างก็ได้ครับ ของแรงเกินไปไม่ดี หมอชัยหัวเราะ แนบมือตบไหล่อ้น เอ็งยังใหม่ ของพวกนี้มันเหมือนมีด ใครกลัวมีดก็ทำกับข้าวไม่เป็น ของที่กูเลี้ยง กูคุมได้ อย่ากลัว แต่บางคืน อ้นเห็นครูตั้งสำรับนอกห้องครู ไก่ต้ม ข้าวสวย เหล้า ขนมกลีบลำดวน แล้วคุยกับเก้าอี้ว่างๆ เหมือนมีใครนั่งอยู่ กินเสีย เดี๋ยวกูพาเที่ยวอีก หมอชัยยิ้ม เหมือนเอ็นดูเด็กดื้อ จนคืนหนึ่ง นักธุรกิจใหญ่ในตัวเมืองมาหาหมอชัย เขาอยากให้กิจการขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งในจังหวัด และยอมจ่ายไม่อั้น หมอชัยรับงานนี้ด้วยแววตาตื่นเต้นกว่าปกติ เขาประกาศกับศิษย์ว่า จะทำพิธีใหญ่คืนเดือนดับ ศิษย์ต้องช่วยเตรียมของมากมาย เทียนดำหลายแท่ง ผ้าดำผืนใหญ่ หม้อดิน ดอกไม้สีแดง อ้นยืนมองของทั้งหมดอย่างไม่สบายใจ เขาถามเบาๆ ครู จะเรียกอะไรคืนนี้ เรียกให้มาช่วย หมอชัยตอบสั้นๆ ยิ้มมุมปากก่อนเดินหายไปในห้องครู ความเงียบในคืนเดือนดับหนักกว่าคืนไหน เสียงจิ้งหรีดเหมือนถูกกลืน 5 ทุ่ม หมอชัยเริ่มพิธีในห้องโถง ผ้าม่านดำถูกดึงลงปิดหน้าต่างทุกบาน ศิษย์ล้อมเป็นวง นักธุรกิจใหญ่นั่งเกร็งอยู่ปลายผืนผ้า เทียนดำ 16 เล่มส่องแสงส้มแดงคล้ายเลือดสด ควันธูปหนาทึบ กลิ่นแรงจนเวียนหัว
หมอชัยสวดอีกภาษา ท่ามกลางควันหนา มีเสียงผู้หญิงหัวเราะบางๆ แทรกเป็นจังหวะ อ้นกลืนน้ำลาย ฝ่ามือเย็นชืด แล้วหมอชัยหยุดสวดกะทันหัน เงยหน้ามองวงเทียนอย่างพอใจ มาแล้ว เขาพึมพำ จากนั้นเริ่มกวาดสายตาหาผู้หญิงในหมู่ศิษย์ ซึ่งหยุดหลบมุมเงียบๆ ตั้งแต่ต้น แพรก้าวออกมาช้าๆ เหมือนถูกดึงด้วยเส้นด้ายที่มองไม่เห็น หมอชัยให้เธอนั่งกลางวงเทียน ใช้แปรงเล็กแตะของเหลวสีอำพันทาลงบนลำแขนของแพร กลิ่นหอมหวานปนคาวโลหิตตีจมูกทุกคน สีหน้าของแพรเหมือนเคลิ้ม เสียงหัวเราะข้างหูอ้นใกล้ขึ้น ใกล้จนรู้สึกเหมือนลมหายใจเย็นกำลังรดต้นคอ อย่าทำเลยครู อ้นเผลอพูดออกมา หมอชัยตวัดสายตา เงียบ ไม่อยากอยู่ก็ออกไป อ้นชะงัก นักธุรกิจมองภาพตรงหน้าแล้วถอยห่างเล็กน้อย ริมฝีปากเขาเม้มจนซีด หมอชัยยังคงสวด เสียงของเขาดังกว่าเดิม เทียนไหวแรงโดยไม่มีลม พริบตาเดียวไฟก็ดับพรึบ ห้องมืดสนิท ได้ยินเสียงขูดกระจกดังยาวเหมือนเล็บยักษ์ลากผ่านพื้น แล้วเสียงกรีดร้องแหลมก็ดังขึ้นเพียงครั้งเดียว ก่อนทุกอย่างจะกลับมาเงียบงันเมื่อไฟติดอีกครั้ง ปลายผ้าดำกลางวงเปียกชุ่ม สีแดงคล้ำซึมขึ้นช้าๆ แพรลืมตาอย่างเอ๋อเหมือนคนตื่นนอน เธอถามเบาๆ จบแล้วเหรอคะ หมอชัยยิ้ม นิ่งนานราวฟังบางอย่างจากอากาศ จบแล้ว แต่หลังพิธีคืนนั้น หมอชัยเริ่มเปลี่ยน เขาหัวเราะคนเดียวบ่อยขึ้น คุยคนเดียวเหมือนมีใครมานั่งอยู่ที่เก้าอี้ว่าง อ้นแอบได้ยินครูพูดเบาๆ ยังไม่พอเหรอ ได้ เดี๋ยวหาให้อีก บางคืน เสียงผู้หญิงร้องไห้ดังออกจากห้องครูยาวจนสว่าง อ้นไปปรึกษาพระวัดท้ายตลาด พระชราเอียงคอคิดอยู่นานก่อนพูด ของที่กินของคนอื่น มันจะอิ่มแค่ชั่วคราว พอหิวมันก็เอาคืนจากคนเลี้ยง ใครทำเขาก็ได้ชิมเอง พระมองหน้าอ้น ถ้าเป็นเราก็อย่าร่วม อย่าช่วย ออกจากเรือนนั้นเสียก่อนที่เชือกจะผูกคอเราไปด้วย อ้นกลับไปที่สำนัก คืนนั้นฝนเริ่มลงเม็ด แสงฟ้าแลบไกลๆ หมอชัยนั่งกลางห้องครู ยิ้มกว้างผิดปกติ ดวงตาแดงก่ำ มาดีแล้วอ้น คืนนี้ต้องช่วยครูอีกอย่าง ครูยกผ้าขาวบางขึ้น ใต้ผ้านั้นเป็นรูปหญิงสาวคนหนึ่งที่อ้นจำได้ ฝ้าย พนักงานโรงแรม รูปนั้นเต็มไปด้วยตัวอักษรที่เขียนด้วยหมึกแดงเข้ม ครูจะหยุดไหม อ้นถามช้าๆ หมอชัยหัวเราะ หยุดทำไม ของกำลังขึ้น มันรักกู มันช่วยกู กูก็ให้อาหารมัน ง่ายนิดเดียว แล้วคนพวกนั้นล่ะครับ คนที่ไปแล้วไม่กลับ คนที่ผอมจนกระดูกติดหนัง อ้นเริ่มเสียงแข็ง ครูทำอะไรไว้กันแน่ แค่เสี้ยววินาที สีหน้าหมอชัยมืดลงเหมือนเมฆทับ ถามมากไป อย่าล้ำเส้น ลมกระโชกผ้าม่านตีดังปึ้ง เสียงหัวเราะหญิงสาวดังจากซอกมุมหลายทิศทางพร้อมกัน หนาวเย็นราวใครเปิดตู้แช่ อ้นถอยโดยไม่รู้ตัว เขาเห็นเงาผู้หญิงผมยาวฝ่าควันธูปแวบไปตามมุมห้องมากกว่าหนึ่ง มากขึ้นเรื่อยๆ จนคล้ายฝูงปลาในน้ำขุ่น จากคืนเป็นสัปดาห์ หมอชัยทรุดโทรมอย่างน่าหายใจ เขาเริ่มกินข้าวไม่ได้ แต่ชอบเคี้ยวใบไม้แห้ง ซุบซิบกับความว่างเปล่า ศิษย์คนอื่นๆ ทยอยหนี เหลือแค่อ้นคอยเฝ้าด้วยความกลัวปนสงสาร คืนนั้น คืนเดือนเพ็ญ หมอชัยประกาศทำพิธีผูกของ เพื่อให้ทุกอย่างเชื่องตลอดไป เขาแต่งชุดดำทั้งตัว ผูกผ้าผืนแคบที่เอว เทียนดำล้อมรอบจนพื้นแผ่นไม้สว่างวับเหมือนบ่อน้ำสีแดง เขาเริ่มสวด ครั้งนี้เสียงสวดไม่เหมือนมนุษย์ อ้นรู้สึกว่าพื้นบ้านสั่นเล็กๆ ลมหายใจของหมอชัยถี่เหมือนคนวิ่งมาไกลๆ แล้วสิ่งนั้นก็เกิดขึ้น เงาผู้หญิง10 กว่าร่างล้อมตัวหมอชัยจากทุกทิศ เงาเหล่านั้นค่อยๆหนาขึ้นเป็นรูปร่าง มือซีดขาววาว เหมือนแสงจันทร์สะท้อนบนปลายเล็บ พวกเธอหัวเราะพร้อมกันเสียงเดียว แพร ฝ้าย นิด และอีกหลายใบหน้าผสมกันจนแยกไม่ออก หมอชัยลืมตากว้าง พอแล้ว เขาตะโกน แต่เหมือนยิ่งเรียก ยิ่งมา ร่างหมอชัยกระตุกแรงเหมือนถูกเชือกดึงจากด้านบน
มือเขาบิด ไหลกระตุกจนเกิดเสียงกรอบ เขาพยายามสวด แต่เสียงกลับกลายเป็นคำครางแหบๆ ไฟเทียนโชติช่วงขึ้นเองเหมือนมีใครเป่าใส่ อ้นวิ่งเข้าไปคว้าแขน ครู หยุดเถอะ หมอชัยหันมาช้าๆ ดวงตาเขาไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป ดำลึกเหมือนบ่อน้ำกลางคืน ใต้ผิวหนังเหมือนมีเงาดำกระเพื่อม สายไปแล้ว เสียงนั้นไม่เหมือนหมอชัย มันเหมือนเสียงผู้หญิงหลายคนพูดพร้อมกัน หิว อ้นผงะ เงาเย็นเฉียบตวัดผ่านหลังคอเขา เขารู้สึกเหมือนถูกเล็บถาก แสบวาบ ร่างหมอชัยยกมือขึ้นช้าๆ แล้วพิงหน้าผากกับพื้นไม้ ทำท่าก้มกราบ แต่พอเงยขึ้น ปากเขาเต็มไปด้วยเลือด แววตาเบิกโพลง เอ็งออกไป ออกไป คราวนี้เป็นเสียงหมอชัยเองสั้นๆ แทรกขึ้นจากก้นบึ้ง เหมือนคนจมน้ำชูมือสุดท้าย อ้นถอยหลัง สะดุดขอบพรมล้ม ไฟดับพรึบทั้งหลัง เสียงหัวเราะดังจนแก้วหูสั่น พื้นไม้สั่นเหมือนใครวิ่งวนอยู่ใต้พื้น อ้นคลานควานหาไฟฉาย ทันใดนั้น มือเย็นเฉียบก็จับข้อเท้าเขาแน่น เขาเตะสะบัด ลุกพรวด ไฟติดสว่างวาบ พื้นไร้คน แต่มีรอยนิ้วมือเลอะเลือดใหม่ๆ ห้ารอย เรียงเป็นพัด อ้นเปิดประตูหนีออกนอกห้อง ฝีเท้าไล่หลังมาใกล้ ใกล้จนได้ยินเสียงหายใจ คนหรือสิ่งนั้นกำลังยิ้ม เขาวิ่งพรวดลงบันได ลมแรงพัดจนไฟหน้าบ้านวูบวาบ ขณะพ้นรั้วไทร เขาได้ยินเสียงครวญก้องทั้งสำนัก อย่าไป อยู่เป็นเพื่อนก่อน เสียงผู้หญิงซ้อนกันเป็นสิบเป็นร้อย เขาไม่หันกลับ รุ่งเช้า ตำรวจสองนายและชาวบ้านอีกหลายคนรวมถึงอ้น กลับเข้าไปในสำนัก ภาพที่เห็นทำให้หลายคนอาเจียน ในห้องครู ผืนไม้ชุ่มเลือด เทียนดำละลายเหมือนน้ำตา หลายเล่มก่อเป็นก้อนเหมือนขี้ผึ้งกอดสิ่งที่ไม่มีรูปทรง กลางห้อง หมอชัยนอนนิ่ง ตาเปิดกว้างจนเห็นเส้นเลือดปูด เขายิ้ม ยิ้มกว้างจนมุมปากฉีก เลือดแข็งเป็นคราบ ข้าวของบนหิ้งครูร่วงกระจัดกระจาย มีเพียงกุมารทองตัวหนึ่งยังนั่งอยู่ มุมปากแดงระเรื่อเหมือนคนเพิ่งกินแตงโม
ตำรวจสั่งปิดพื้นที่ อ้นยืนเหม่อที่ประตูห้องครู รู้สึกว่ามีใครจับปลายเสื้อเบาๆ เมื่อหันไป ไม่มีใคร มีแต่สายลมเย็นๆวูบผ่าน งานศพหมอชัยจัดแบบเงียบๆ เก็บเถ้าไว้ใต้ต้นไทร ไม่มีใครอยากพูดถึงเหตุคืนนั้นอีก นักธุรกิจใหญ่เงียบหายไปจากจังหวัด หลายคนที่เคยมาเข้าพิธีเริ่มป่วย บางคนบอกฝันซ้ำๆว่ามีหญิงผมยาวมานั่งปลายเตียง บางคนเห็นเงาดำขยับในกระจกยามล้างหน้า บางบ้านมีเสียงผู้หญิงหัวเราะในครัวตอนตี 3ทั้งที่บ้านอยู่กันแต่ผู้ชาย อ้นขายบ้านหนีไปทำงานในเมือง แต่หัวค่ำวันหนึ่ง ตอนเขากำลังจะปิดร้านก๋วยเตี๋ยวที่ทำงานใหม่ มีเด็กหญิงตัวเล็กๆเดินมาเกาะขาเงียบๆ เด็กคนนั้นเงยหน้าขาวซีดยิ้มหวาน พี่อ้น พ่อฝากมา มือเล็กยื่นถุงใบตองผูกเชือกเส้นผมสีดำ เขาไม่กล้ารับแต่ถุงตกใส่มืออย่างพอดีเหมือนใครวาง เขารีบแก้ออก ข้างในมีแผ่นผ้าสีเทาแต้มหมึกแดงรูปตา และเหรียญบาทเก่ามีคราบสนิม เด็กคนนั้นหัวเราะเบาๆ อย่าลืมเลี้ยงหนูนะคะ หนูหิว อ้นชะงัก เงยหน้า ทางเดินหน้าร้านว่างเปล่า ไม่มีเงาเด็ก ไม่มีใคร แต่ลมคืนนั้นพัดเอากลิ่นน้ำมันหอมแปลกๆลอยผ่านมา กลิ่นเดิมกับที่ห้องครูในคืนเดือนดับ ตั้งแต่นั้นมา อ้นเริ่มได้กลิ่นนั้นบ่อยขึ้น ได้ยินเสียงขูดกระจกยามเงียบ มีเงาผู้หญิงเดินผ่านกระจกเรียบๆในร้าน ทั้งที่ร้านปิดไฟหมดแล้ว เขาพยายามสวดมนต์ทุกคืน จุดธูปกราบพระจนค่อยๆเบาลง แต่บางคืน เวลาฟ้าใสและลมเงียบเกินไป เสียงเด็กผู้หญิงก็ยังแว่ว หนูหิวค่ะ พี่อ้น อ้นกลับไปวัดท้ายตลาดอีกครั้ง พระชราฟังเงียบๆ แล้วพูดช้าๆ ของที่ครูเจ้าเลี้ยง เขาส่งต่อให้เจ้าแล้ว ของพวกนี้ไม่กินข้าว ไม่กินน้ำ เขากินใจคน กินความกลัว กินความหลง ถ้าเจ้ากลัวก็ยิ่งอร่อย ถ้าเจ้าหลงก็ยิ่งมัดแน่น เจ้าต้องทำใจให้แน่วแน่ พูดกับเขาดีๆ บอกว่าเราไม่เลี้ยงอีกแล้ว ส่งเขากลับเจ้าของเดิม กรรมของใครของมัน
คืนนั้นอ้นกลับห้อง ปิดไฟทุกดวง นั่งพับเพียบหน้ารูปหมอชัยที่เขาเคยถ่ายไว้ เขาไหว้ช้าๆ หัวใจเต้นแรง ครู ผมขอคืนของทั้งหมด ไม่รับอะไรอีกแล้ว ถ้าผมเคยช่วยทำสิ่งผิดๆ ผมขอชดใช้ด้วยการไม่ทำอีก ขอให้คนที่ตามมาจากครู กลับไปทางเดิม อย่ามายุ่งกับผม เงียบ เงียบจนได้ยินเสียงนาฬิกาเดิน เมื่ออ้นเงยหน้า เขาเห็นเงาหมอชัยยืนพิงวงกบประตู ยิ้มอ่อนอย่างเคยเป็นสมัยยังสอนใหม่ๆ ดีมากอ้น เสียงนั้นอบอุ่นแปลก ดูแลตัวเอง เงานั้นจางลง ไฟถนนข้างนอกกระพริบหนึ่งครั้งเหมือนพยักหน้า เช้าวันต่อมา อ้นฝันว่าเดินกลับไปใต้ต้นไทรเขาวางถุงใบตองที่หมอชัยฝากไว้บนดิน ทันทีที่วาง มือเล็กๆใต้ดินแตะเบาๆเหมือนรับไว้ แล้วหายไป หลังจากวันนั้น เสียงหัวเราะและกลิ่นน้ำมันหอมก็ค่อยๆหาย ไม่ใช่ว่าหายไปตลอดกาลแต่เหมือนอยู่ห่างขึ้น รบกวนน้อยลง อ้นยังได้ข่าวคนในตลาดอยู่ บางคนเลิกของ เลิกหาของใหม่ บางคนย้ายเมือง ทุกคนที่เคยไปที่สำนัก ไม่ค่อยอยากพูดถึงชื่อหมอชัยอีก หลายเดือนผ่านไป หน้าฝนกลับมาอีกครั้ง สายฟ้าครางยาวในท้องฟ้าสีม่วง อ้นขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหมู่บ้านเก่า ถนนข้างสำนักถูกหญ้าปกคลุมจนแทบดูไม่ออกว่ามีรั้วเคยอยู่ ต้นไทรยังยืนอยู่เหมือนเดิม ผ้าดำบนกิ่งกลายเป็นเส้นสีเทาแหว่งๆ เขาจอดรถ ถอนหายใจ ชูมือไหว้ไกลๆ ครู ผมไปแล้วนะ ลมพัดแรงจนใบไทรสั่นพรึบ เหมือนใครปรบมือเบาๆต้อนรับการอำลา เขากำลังจะหันหลังกลับ พลัน ไฟหลอดเหลืองหน้าสำนักที่ควรพังไปนานแล้ว ก็กระพริบติดขึ้นเพียงครั้งเดียว อ้นยืนค้าง คอเย็น แล้วหัวเราะออกมานิดๆ <laughs> พอแล้วครู พอเถอะ คืนนั้นเขากลับมาถึงเมือง ฝนเริ่มซา เขาเดินเข้าบ้าน เปิดวิทยุคลอเบาๆ แต่วิทยุก็สัญญาณเพี้ยนครู่หนึ่ง feedback สูงจนเสียวฟัน ก่อนเสียงเด็กผู้หญิงกระซิบชัดที่หูซ้าย พี่ หนูไปก่อนนะคะ แล้วทุกอย่างก็เงียบสนิท เหลือเพียงกลิ่นฝนใหม่ๆ และกลิ่นจางๆของดอกกุหลาบแดง เรื่องหมอชัย หมอผีสายดำ จบลงตรงนี้ เขาเก่งจริง ทำได้จริง แต่ไม่เคยถือศีล ไม่เคยยั้งใจ ของที่เขาเลี้ยงจึงกลับมากินเขา จบจนไม่มีอะไรให้คุย นอกจากเสียงหัวเราะลอยในลม
ทุกวิชาบนโลกนี้มีค่าใช้จ่ายเสมอ บางคนจ่ายด้วยเงิน บางคนจ่ายด้วยน้ำตา บางคนจ่ายด้วยวิญญาณของตนเอง ก่อนจากกัน ผมฝากไว้หนึ่งประโยค อย่าลองดีกับสิ่งที่เราไม่เข้าใจ ต่อให้คุณคิดว่าเก่งแค่ไหน วันหนึ่ง ถ้าเผลอเปิดประตูผิดบาน คุณอาจปิดมันไม่ได้อีกตลอดกาล ขอบคุณที่รับฟังเล่าเรื่องหลอน ถ้าชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ และแบ่งปันให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ คืนนี้หลับให้สนิท และถ้าได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วๆใกล้หู อย่าลืมบอกเขาเบาๆว่า กลับบ้านเถอะ